ชาวราศีมิถุนนะครับ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ดวงเด่นที่ท่านสนใจในรอบ สอง สัปดาห์นี้มาในเรือนชะตาที่เจ็ดนะครับ เรือนชะตาที่เจ็ดเนี่ยหมายถึง คู่ครอง คู่สมรส คู่สัญญานะครับ หุ้นส่วนนะครับ แล้วก็การตกลงทางธุรกิจ คู่ความไหวพริบต่างๆนะครับ ใน ระยะนี้นะครับ ท่านจะมีเครดิตน่าเชื่อถือนะครับ หากจะกู้เงินยืมเงินมาลงทุนก็สามารถทำได้สบายๆนะครับ การติดต่อสื่อสารประสานงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ คู่ครองคนรักนะครับ ก็จะเป็นคนมีทรัพย์สินเงินทองครับ หรือว่าบางท่านครับจะได้ ทำงานร่วมกับคู่ครองดีเลยนะครับ สามารถอาศัยชีวิตสมรสทำให้มีเงินมีทองมากขึ้นนะครับ มีรายได้เพิ่มพูนจากธุรกิจ เช่นการเป็นตัวแทน เป็นนายหน้า หรือหุ้นส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะได้ รายได้จากการแข่งขันต่างๆนะครับ ด้านเสียคือ ให้ระวังนะครับ เงินทองผลประโยชน์ที่ควรได้รับอาจถูก จัดสรรปันส่วนออกไปนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย บริวารเด็กๆบุตรหลานนำโชคมาให้นะครับ ท่านจะชอบคลุกคลีกับเด็กๆรักเด็กนะครับ ท่านก็จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของบุตรหลานของบริวารได้เป็นอย่างดี ข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ท่านก็จะได้บุตรบริวารลูกน้องดีนะครับ สามารถ ตายแทนท่านได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลือกดีๆนะครับ แล้วก็เราก็จะได้มีความสุขได้ระยะยาวนะครับ มีโอกาส โชคดีจากการเสี่ยงโชคนะครับ บางท่านก็จะมี คนเข้ามารักเข้ามาชอบเยอะนะครับ มีเสน่ห์มากนะครับ ให้ระวังนะครับในเรื่องศัตรูในที่เดียวกันนะครับ การทำงานจะมีอุปสรรคนะครับ เกิดปัญหามากมายขึ้นนะครับ จาก มีบริวารเป็นศัตรูนะครับ หรือว่า ท่านอาจจะมีความเจ็บป่วยจนทำงานไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ บางท่านอาจจะต้องเปลี่ยนงานนะครับ เพราะตกงานหรือว่ามีคู่แข่งขัน มีข้อขัดแย้งในเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านดีนะครับ ก็คือสามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จโดยมี ผู้มีอำนาจเหนือกว่าคอยให้การอุปการะช่วยเหลือนะครับ และท้ายที่สุดนะครับ คนที่เป็นคู่แข่งขันหรือเป็นศัตรูก็จะกลับกลายไปเป็นมิตรนะครับ แล้วก็ท่านเองก็จะมีความสามารถในเรื่องของการทำงานที่ อาสา รับอาสาต่างๆ ก็ได้ดีมากๆเลยนะครับ ดวงการสอบของชาวราศีมิถุนนะครับ อันนี้ก็ดำเนินการมาต่างๆครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายการเตรียมตัวนะครับ จุดจะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับ ท่านก็จะสามารถสำเร็จได้จาก การบากบั่นนะ การมุมานะนะครับ มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงครับ การเตรียมพร้อมขอให้เตรียมให้ดีนะครับ มีแนวโน้มที่จะสำเร็จมากๆ แนวโน้มของผลที่ได้นะครับ อาจจะ พบกับความผิดหวังกระทันหันนะครับ แม้เราเตรียมเตรียมมาดีแล้วนะครับ แต่ก็ต้องทำใจด้วยนะครับ เพราะว่าการ ตรวจหรือการอะไรต่างๆก็จะมี กรรมการเขาดูอีกทีหนึ่งอาจจะไม่ตรง ตามข้อกำหนดต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านทำใจไว้บ้างนะครับ ไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านรู้สึก เสียความรู้สึกหรือถอดใจไปจาก เรื่องต่างๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้อดทนถือว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นบทเรียนเราสามารถที่จะแก้ไขทำให้มันดีขึ้นได้ ขอให้เราอดทนและทำต่อไปและจะสำเร็จได้ในที่สุด การเสริมดวงในรอบสองสัปดาห์นี้นะครับ การเริ่มต้นใหม่อาทิเช่น การเปิดป้าย เปิดร้านนะครับ เปิดสำนักงาน การจัดงานนะครับ หรือการขึ้นบ้านใหม่ การยกย้ายทำอะไรที่เปิดเผยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ทำในช่วงข้างขึ้นของเดือนนะครับ ก็คือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สำหรับเรื่องของการเตรียมงาน เช่นการวางแผน การเตรียมการ การเริ่มกิจกรรมที่ไม่เปิดเผยใต้ดินนะครับ ก็ควรจะใช้เวลา ข้างแรมนะครับ ซึ่งก็ตั้งแต่วันที่ หก นะครับ ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันเสริมดวงชะตานะครับ ที่แนะนำนะครับ อีก อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ วันแห่งอารมณ์โรคครับ เป็นวันพระที่แท้จริงที่ตรงกับดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ซึ่งในรอบสองสัปดาห์นี้จะมาอยู่ด้วยกันสองวันนะครับ ก็คือวันที่ หก มิถุนายนนะครับ และวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ก็ขอให้ท่านใช้ชีวิตในทางบวกนะครับ รักษาระมัดระวังอารมณ์นะครับ ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับ ในช่วงนี้ ในวันที่ หก นะครับ และวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ ให้ท่านทำจิตใจให้ว่างนะครับ หลังจากที่ท่านสามารถ ทำจิตใจแจ่มใสแล้วนะครับ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตในช่วง หนึ่งสัปดาห์ถัดไปจากวันที่เรา ทำจิตทำใจให้ว่างนะฮะ แล้วก็ท่านใดที่มีทุกข์อยู่นะครับ ก็ความทุกข์ก็จะเริ่มเบาบางลงคลายลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ